สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์มังกร ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าหมอปลาย หรือภิกษุณีปลายเล่านิทานโงเห้งลุงเปลี่ยน ดวงดิ่ง โงเห้งเปลี่ยนผิดเวลาดวงแป๊ก พระปลายบอกว่าเห็นหีบตั้งแต่ลุงเจ็บมือ คุณลุงมือบวม คือมีครั้งหนึ่งน่ะได้ดูว่าคุณลุงไปฉีดหน้าจนตึงเป๊ะ ก็รอเพราะว่าตึงเป๊ะปุ๊บจะเกิดอะไร แน่นอนหลังจากนั้นน่ะ พอคุณลุงหน้าตึงปุ๊บ เห็นละก็ยังตึงมาก ไม่มีรอยตีนกาเลย หน้าตึงจนคิ้วเด้งเลยน่ะ โงเห้งมันมีความสำคัญกับชีวิต และเรานั้นต้องดูช่วงชีวิตว่าเราควรจะทำหน้าตึงหน้าเหี่ยว ผมยาวผมสั้นเมื่อไหร่ ทีนี้น่ะ เหมือนท่านทำผิดเวลา ดวงท่านเปลี่ยน พอดวงท่านเปลี่ยนปุ๊บ มันเหมือนมีอะไรมากระทบ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ หนึ่ง จะต้องเจ็บตัว สอง จะต้องถูกคนหักหลัง สาม คือสิ่งที่เตรียมไว้มันจะล่ม เพราะฉะนั้นน่ะ เดือนประมาณเมษายนพฤษภา สิ่งที่ท่านหวังไว้อาจจะไม่ได้เป็นดังหวัง ตอนนี้น่ะ ดวงเขาแผ่ว แผ่วลงเยอะ แล้วก็ข้างในน่ะ เริ่มไม่ค่อยเอา ก็ไม่รู้ว่าข้างในคือข้างในไหน แต่รู้ว่าลุงน่ะพูดอะไรมา คำพูดเหมือนลม มันไม่มีความแข็งแกร่ง และก็คนที่เขาวางไว้ว่าจะมาช่วย ไม่รู้ว่าจะเป็นหัวหน้าสีอะไรทั้งหลาย ทั้งหมู่ไหนหมู่ไหนเนี่ย มันไม่ได้ตามที่เขาวางเอาไว้ ซึ่งเขาก็จะรู้แล้วว่ามีคนหักหลังเขาด้วยปีกับอายุกับทุกสิ่งทุกอย่าง ตอนนี้ท่านแพ้พรรคสีแดง แพ้ตั้งแต่ทำหน้า โงเห้งมันเปลี่ยน ดวงมันก็เลยทำให้เปลี่ยนไปด้วย เรื่องของนโยบายทุกอย่างมันเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งมันชัดเจนอยู่แล้ว และมันก็เลยเข้าทางทีมสีแดง ที่เขาน่ะพร้อมที่จะพุ่งทะยานเต็มที่ โรคหัวใจถามหา ถ้ารักลุงต้องบอกว่าลุงพักเถอะ เหนื่อยไม่พอเสียใจ เป็นโรคหัวใจด้วย เพราะว่าเกณฑ์ปีนี้น่ะ โรคหัวใจขึ้น เพราะดูแล้วว่าสุขภาพคุณลุงปีนี้คือหนักมาก คือหน้ายิ้มไว้ ก็สงสารเหมือนกัน ก็ห่วงใย ก็อยากให้พักหน่อย การถอยมาหลายๆก้าว อาจจะมองเห็นอะไรมากขึ้น จริงๆน่ะ ถอยตอนนี้จะง่ายกว่า เพราะถ้าถึงเวลาตอน สองถึงสาม ปีข้างหน้า เขาไม่ได้โดนยำปกติ แต่เขาน่ะจะไม่มีใครคุ้มเขาแล้ว ทีนี้น่ะก็คือนอกประเทศอย่างเดียว หรือไม่ก็สลายหายตัวไปเองอัตโนมัติ เพราะไม่มีใครช่วยเลย แล้วก็คนที่จะได้ขึ้นตอน สองถึงสาม ปีข้างหน้า จะไม่เอาเขาไว้แล้ว และก็จะไม่ไว้หน้า ถอยยังทันอยู่ ยังไงนะถ้าถอยต้องถอยก่อนพฤษภาหรือพฤศจิกายน นายกรัฐมนตรีคนต่อไปคือใคร ดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยหมอลักษณ์เลขานิเทศ โหรฟันธงลักษณ์เลขานิเทศเผยคำทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังดาวพฤหัสย้าย สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอบคำถาม นายกคนต่อไปคือใคร เหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับบ้านเมืองในช่วงหลังสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไร กับคำถามที่ว่า นายกคนต่อไปคือใคร โดยหมอลักษณ์เลขานิเทศ ได้ออกมาทำนายในรายการสามแซ่บ คำทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยหมอลักษณ์ นายกคือใคร มีการเปลี่ยนนายกใหม่ นายกคนใหม่จะเป็นคนหน้าเก่า ที่มีผู้หญิงหนุน ไม่ใช่คนที่อยู่ในโพลในขณะนี้ ดาวย้ายครั้งนี้ดี ใครเป็นนายกก็ดี ด้วยสภาวะเศรษฐกิจ การกิน การใช้ การลงทุนดี เปิดดวงประเทศ เปิดดวงเมือง ต้องเลิกป่วยใจ คิดหาธรรม อย่าหมดแรงอ่อนกำลัง อย่าจมกับสิ่งเดิมๆ วันที่ดาวพฤหัสย้าย สามารถไปไหว้ พิธีเจริญพุทธมนต์นพเคราะห์ เช่น วัดไตรมิตร วัดไก่เตี้ย วัดเจ้าอาม ไหว้พระปางสมาธิ ไหว้พระแก้วมรกต หลวงพ่อโสธร ดวงชะตาโลกเปิดแล้ว เรื่องของภัยพิบัติ ความแปรปรวน เรื่องของอากาศ มีแน่นอน เพราะราหูทับชะตา ย้อนดูคำทำนายโหรคมช เคยฟันธง ยิ่งลักษณ์ซ้ำรอยทักษิณ ต้องหนีออกนอกประเทศ หลังจากที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ส่งคำร้องขอเลื่อนฟังคำพิพากษา เนื่องจากมีอาการป่วยน้ำในหูไม่เท่ากัน วิงเวียนศีรษะ คลื่นไส้ แต่ศาลพิจารณาว่า ไม่น่าเชื่อว่าอาการป่วยของจำเลย จะไม่สามารถเดินทางมาฟังได้ อีกทั้งไม่มีใบรับรองแพทย์ อันเชื่อได้ว่า จำเลยมีพฤติการหลบหนี จึงมีคำสั่งให้ออกหมายจับนางสาวยิ่งลักษณ์ และปรับนายประกันเต็มจำนวน และนัดฟังคำพิพากษาอีกครั้ง ทั้งนี้พบว่าก่อนหน้านี้ เมื่อมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นายวารินทร์ บัววิรัตเลิศ หรือ โหรคมช เจ้าสำนักสุขิโตจังหวัดเชียงใหม่ ได้ทำนายว่า คนในตระกูลชินวัตรหมดเวลา หมดหน้าที่ในประเทศไทยแล้ว แม้กระทั่งบริวารที่ชัดเจนที่สุดคือ การโดนคดี และมีอีกหลายคดีที่ถูกกลับมาพิจารณาใหม่ และนางสาวยิ่งลักษณ์จะไม่มีโอกาสได้เหยียบประเทศไทย ต้องหนีออกนอกประเทศแบบคุณทักษิณชินวัตร พี่ชาย ส่วนการเลือกตั้งที่ผ่านมาที่เขาชนะ เพราะในอดีตนั้น เวลาเขายังเหลือ แต่ตอนนี้หมดไปแล้ว ไม่มีใครเป็นอมตะ มีอำนาจค้ำฟ้า เมื่อถึงเวลาต้องชดใช้กรรม และกรรมคือไม่มีแผ่นดินอยู่ โดยระบุว่า จากที่มองเห็นภาพในนิมิตตั้งแต่ปีที่แล้ว คนไหนสร้างข้อผิดพลาดต่อประเทศ กลุ่มนั้นหมดเวลาของเขาไปแล้ว คนตระกูลชินวัตรหมดเวลา หมดหน้าที่ทุกอย่างจากประเทศไทยแล้ว แม้กระทั่งริ้วล้อบริวารต่างๆ ที่เห็นได้ชัดคือต้องโดนคดีอย่างแน่นอน มีอีกหลายคดีจะถูกนำกลับมาพิจารณาถึงคราวที่กฎหมายไทยจะได้ใช้อย่างศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งใครทำอะไรก็รู้อยู่ จะไม่มีโอกาสเหยียบแผ่นดินไทยอีก จนต้องหนีออกนอกประเทศเหมือนพี่ชาย คือคุณทักษิณชินวัตร ความคืบหน้าล่าสุด อาจารย์โอเล่เผยดวงชะตาการเมือง เศรษฐกิจปีนี้ พร้อมเปิดลักษณะนายกรัฐมนตรีคนใหม่ งานนี้ต้องบอกเลยว่า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะครับ เมื่อล่าสุดอาจารย์โอเล่ยานสัมผัส ที่ล่าสุดนั้นได้มาเปิดใจในรายการคุยแซบโชว์ เผยดวงชะตาบ้านเมือง และลักษณะที่โดดเด่นของว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ โดยอาจารย์โอเล่บอกว่าช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป จะมีวิกฤตเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเศรษฐกิจในไทยและทั่วโลกในแบบที่เรานั้นไม่เคยเห็น โดยเฉพาะระบบของการเงิน อัตราการแลกเปลี่ยนเงิน เกี่ยวกับเรื่องของสกุลเงินต่างๆ ที่จะพลิกฟ้าพลิกดิน ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ซึ่งไม่หนักเหมือนสถานการณ์โควิด สิบเก้า จะเป็นการที่ทำให้ผู้คนตื่นตัวที่จะรับมือและจะทำให้เศรษฐกิจมีการขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ดี โดยเฉพาะประเทศไทย ซึ่งแนะนำให้ระวังในเรื่องของการลงทุน และการใช้จ่ายวางแผนทางการเงินดีๆ ปีนี้เป็นปีกระต่ายที่ไม่ธรรมดา ซึ่งกระต่ายจะเต้นอย่างมโหฬารในเรื่องของเศรษฐกิจช่วงครึ่งปีหลัง ส่วนดวงการเมืองจากนี้ไปจะเป็นอะไรที่ไม่เคยพบเคยเจอมาก่อน จะมีการปฏิวัติระบบการเมืองไปในทางที่ดีที่พัฒนาขึ้น สิ่งใหม่ๆ ในการรับรู้ข่าวสารด้านการเมืองจะไม่เหมือนเดิม เราสามารถเข้าถึงการเมืองได้ มากขึ้น ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นหลังเลือกตั้งเป็นต้นไป ลักษณะของนายกรัฐมนตรีคนใหม่ เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ขอตอบไปเป็นกลางอ้างอิงจากตำราโหราศาสตร์ ปีขานที่ผ่านมานั้นผู้หญิงโดดเด่นมาก ในแวดวงการเมือง พอเข้าสู่ปีกระต่ายก็ยังเป็นผู้หญิงอยู่ มีความอ่อนหวาน เป็นพลังของความหวั่นไหว แต่หนักแน่นและโดดเด่น ถ้าจะเปรียบแบบเข้าใจง่ายๆ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้หญิงจะโดดเด่น และมีบทบาทเข้ามาในวงการการเมืองมากยิ่งขึ้น ความคืบหน้าล่าสุดใกล้เข้ามาแล้ว เลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกรัฐมนตรีคนต่อไป หมอปลายทำนายไว้ว่า วันนี้หมอปลายพรายกระซิบตอบถึงประเด็นที่คนไทยหลายคนอยากรู้เลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกรัฐมนตรีคนต่อไปจะเป็นใครผ่านทางรายการคนดังนั่งเคลียร์ช่องแปดซึ่งหมอปลายได้บอกลักษณะของนายกรัฐมนตรีคนต่อไปดังนี้ หมอปลายพรายกระซิบตอบถึงประเด็นเลือกตั้งปี สองห้าหกหก เป็นคำถามที่หลายๆคนอยากทราบอยากได้คำตอบหมอปลายพรายกระซิบหวังจะได้เห็นอนาคตที่สดใสประเทศไทย โดยตั้งคำถามว่า คนไทยจะได้เลือกตั้งไหมนายกรัฐมนตรีคนต่อไปคือใครซึ่งหมอปลายก็ได้ให้คำตอบว่า ยังไม่เห็นหีบยังไม่เห็นภาพที่ตัวเองนั้นต้องเข้าไปกาเลือกตั้งเห็นแต่ยักษ์มายืนตามสี่แยก อยากเลือกแต่ยังไม่เห็นภาพแต่จะมีช่วงหนึ่งที่ทำให้เราตื่นเต้นกันไปก่อนและ ใจแป้วกันไปรอบหนึ่งแต่ยังไงน่ะในที่สุดก็ต้องได้เลือกเพียงแต่จะเป็นเหตุที่ทำให้ไม่ได้เลือกก่อน นายกรัฐมนตรีคนต่อไปนั้นเป็นคนหน้าขาวหน้าตึงชอบยกมือขึ้นสองข้างแล้วก็เฮ่ดีใจ ซึ่งหมอปลายพรายกระซิบไม่ได้ระบุว่าเป็นเพศชายหรือเพศหญิง และย้ำเสมอว่านี่เป็นเพียงการเล่านิทานต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ และอีกรายการหนึ่งที่เป็นที่พูดถึงกันอย่างมากเช่นเดียวกันเมื่อหมอปลายได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทางไทยรัฐทอล์กเมื่อ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ หกหก ในเรื่องของ ดวงการเมืองเลือกตั้ง สองห้าหกหก หลังจากสงกรานต์จะเกิดอะไรขึ้น บอกเลยว่าปีนี้คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีอิทธิพลต่อประเทศชาติมาก วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีคุณอุ๊งอิ๊ง แล้วก็คุณประยุทธ์ค่ะ ซึ่งเป็นสองขั้วอำนาจใหญ่มากๆมีอีกคนหนึ่งคือวันที่ สิบเอ็ด คือคุณประวิตรแต่ สิบเอ็ด นี่น่ะตัดไปก่อนท่านยมบอกว่า ยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะมีเรื่องของชื่อเสียงที่โด่งดังแต่ขึ้นอยู่กับชะตาของแต่ละคนใครจะอยู่ใครจะไปแต่ขึ้นทั้งคู่นะ